ที่มาเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าหนึ่งรู้ว่าท่านเป็นหนึ่งใน10นิตยโพธิสัตว์หรือนิยตโพธิสัตว์พอรู้ปุ๊บเนี่ยก็มาหาท่าน
โอ้สาธุ
ขออนุญาตครับนี่ขอแทรกนิดนึงครับท่านนี้คือ
หลวงปู่ไพบูลย์
หลวงปู่ไพบูลย์
หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล
หลวงปู่ไพบูลย์สุมังคโล
ใช่ซึ่ง
โอ้สา
อ่านประวัติท่านมานานแล้วแล้วก็ไม่เจอท่านใจเนี่ยอยากจะไปกราบท่านที่วัดอนาลโยสมัยท่านอยู่วัดอนาลโยเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เนี่ยไปกราบท่านไปทำบุญกับท่าน
โอ้
หลวงปู่ขาวใช่ไหมครับ
วัดอนาลโยที่พะเยา
โหเหรอครับ
อ๋อ
ท่านเพราะว่าท่านบวชเนี่ยอยู่สายหลวงปู่มั่น
อืม
หลวงพ่อไพบูลย์เนี่ยที่ตามประวัติเนี่ยเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นแล้วก็อาจจะนับถือหลวงปู่ขาวท่านมาสร้างวัดอนาลโยที่พะเยาก็คือก็พูดว่าเป็นบุญวาสนาของพี่คมแหละเ
อ๋อ
ครับ
พราะว่าพี่คมรักหลวงพ่อไพบูลย์แล้วก็ศรัทธาท่านมาตั้งเป็นสิบสิบปีแล้ว น่าจะพูดตรงๆว่าก็ศรัทธาท่านน่าจะร่วม20ปีเพราะแต่ว่าเจอท่านเนี่ยประมาณ10ปี
อืมค่ะ ค่ะ
อ่านประวัติท่านและอ่านมารู้ตอนหลังว่าท่านเป็นหนึ่งในมหาโพธิสัตว์เป็นหนึ่งในหน่อเนื้อพุทธังกูล
สาธุ โอสาธุ
ผู้ปรารถนาพุทธภูมิ
สาธุ
และหลวงครูบาอาจารย์สายป่ากรรมฐานเนี่ยพูดเลยว่ายืนยันว่าท่านเป็นนิตยะหรือนิยตะโพธิสัตว์ซึ่งเป็นว่าที่พุทธเจ้าในอนาคต
อืม
เรื่องโพธิสัตว์เนี่ยพี่คมรู้เรื่องดีเอาหลังเดี๋ยวจะ
ครับ
เอาเล่าคร่าวๆคือว่าโพธิสัตว์ในยุคปัจจุบันเนี่ยพระพุทธเจ้าเนี่ยสมัยสมณะพระเจ้าองค์ปัจจุบันเราเนี่ย ตัดแก่พระอานนท์หรือพระสารีบุตรเล่าเรื่องพุทธวงศ์หรือวงโพธิสัตว์หรือวงพุทธเจ้าให้ฟังเพราะว่ามีพระอานนท์หรือพระสารีบุตรเนี่ยทูลถามพุทธเจ้า
ฮะ
อยากรู้เรื่องพุทธเจ้าก็เลยตัดให้ฟังว่าพระเจ้าเนี่ยในอดีตมีกี่พระองค์
เออ
ในอนาคตมีกี่พระองค์
ท่านผู้ชมทุกคนผมลุกหมดแล้วจริงๆพี่จริงๆพี่คมครับขอเสริมขอถามบ้างครับคือวันนี้ครับคือผมเห็นพี่นีผมพูดกับพี่นีว่าหลวงตาพูดแบบเล่นกันกับพระอาจารย์ตะวันว่าแบบเขาไม่ได้เชิญกูแต่กูอยากมากูขอไอ้มาด้วยอะไรเงี้ยหมายความว่ายังไงครับ
ถ้ามีเวลาหนูก็อยาก
หนึ่งหลวงตาเนี่ย
พี่คมครับ อ๋อ
พี่คมอยู่กับหลวงตามาโอ้ก็เกือบร่วม4 ปี
ครับ
หลวงตาพอหลวงพ่อไพบูลย์เสียปุ๊บหลวงตาพูดกับพี่คมว่ากูว่ากูจะไป
เออ
หลวงตาเนี่ยอยากมากราบหลวงพ่อไพบูลย์
เออ
สาธุ
เออเออ
หลวงตาพูด
เออ
แล้วหลวงตาเพราะว่าวันที่หลวงพ่อไพบูลย์เสียเนี่ยพอรู้ปุ๊บพี่คมไปหาท่านเลยที่ โรงพยาบาลกรุงเทพที่กรุงเทพเนี่ยพี่คมก็ไปกราบเท้าท่านแล้วก็จุดธูปที่หน้าศพท่าน
ค่ะ
ก็พูดตรงเหมือนทำพิธีที่จะเชิญศพท่านมาที่เชียงของขึ้นเครื่องรถตู้ขึ้นเครื่อง
โอ้
รถ
พี่คมได้อยู่ในตำแหน่งนั้นเลยโอ้สุดยอดมากค่ะ
ตู้ ใช่ รถตู้
ฮะ
พี่คมก็จะจับร่างท่านเข็นปุ๊บ
ฮะ
แล้วก็ไปขึ้นรถตู้พอขึ้นรถตู้ปุ๊บก็รถตู้ก็ขับขึ้นเครื่องบิน สุดยอดไหม
โอ้
ว่ามาที่นี่วันที่ท่านมรณะท่านละสังขาร
ครับ
โอ้พี่คงไปอยู่ในตำแหน่งนั้น
หลวงพ่อไพบูลย์ เมื่อวันที่ ท่านเสียเมื่อวันที่26 กันยาปีที่ผ่านมาเนี่ยก็คือยังไม่ครบปีนะท่านเสียยังไม่ครบปีนะ
พี่คมครับผมอ่านดูในป้ายกราฟิกที่แอดมินท่านเขียนมาเนี่ยท่านจะเขียนว่าครบรอบ90ปีชาตการ
ใช่
ชาตการหรือชาตการเนี่ยมันแปลว่าอะไรครับ
ก็คือ อายุท่าน90 ปีเนี่ย
90 ปีในวันที่ท่านเสียหรือว่าท่านเสียไปแล้วตอน 89
90อ๋อไม่ใช่ครับก็คือเหมือนวันเกิดท่าน
อ๋อ
วัน
ท่านมรณภาพท่านตายหรือท่านละสังขารเนี่ยเหมือนกันเป็นภาษาเดียวกันก็คือว่า
ครับ
ท่าน เขาเรียกว่าถ้าตามพระเนี่ยเขาเรียกละสังขารหรือละสังขารวันที่26 กันยายังไม่ครบปี ก็อันนี้มันสิงหาเดือนหน้าถึงจะครบปีแต่ท่านน่ะอายุ89ตอนท่านเสีย89
อ๋อ อ๋อ แล้วพอเดือนสิงหาตรงวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับพี่นี
วันนี้วันที่2ค่ะ
2 สิงหา
เนี่ยท่านเกิดวันที่2หรือวันที่3นี่แหละเดี๋ยวต้องไปขึ้นไป
อ๋อนั่นก็หมายความว่าก็คือครบวันเกิดท่าน
ก็คือท่านครบ
ถ้าภาษาชาวบ้านก็วันคล้ายวันเกิดนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อถ้าเกิดเป็นวันเกิดนั่นแหละถ้าภาษาชาวบ้านอ๋อ
เพราะว่าทุกปีเนี่ยวันเกิดท่านก็จะมีลูกศิษย์มาโอ้โห
อ๋อผมเข้าใจแล้วครับ
แล้ว ถ้าเราขึ้นไปแล้วเนี่ยเราจะรู้เลยว่ายากมากที่ท่านอยู่
ครับ ครับ
แล้วตอนที่พี่คมมาหาท่านเนี่ยมีกุฏิอยู่หลังเดียวแล้วก็ยังไม่สร้างอะไรเลยอยู่กับท่านพี่คมเข้าไปเจอท่านท่านอยู่องค์เดียว
เหรอคะ
อ๋อ
แล้วพี่คมก็ถวายเงินท่าน 10,000
ค่ะ
แล้วก็กราบเท้าท่านแล้วก็สนทนากับท่านแป๊บหนึ่งแล้วก็มีญาติธรรมมาอยู่ประมาณตามมาเป็นลูกศิษย์ท่านเข้ามาในกุฏิที่ท่านอยู่ท่านจะอยู่วิเวกอยู่คนเดียวข้างบนแล้วท่านก็ตอนนั้นก็คือเริ่มจะสร้างพระประธานแต่ตอนนี้สร้างสวยมากเมื่อวานเห็นกับตาแล้วโหอย่างกับสวรรค์เลย
กี่ปีผ่าน
โอ้
จริงเห็นรูปป่ะล่ะที่พี่คมลงอ่ะสวยมาก
เออ พี่คมครับ ที่ผมจะได้เป็นบุญตาที่จะเห็นเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยก็คือวัดเทพนิมิต
วัดเทพนิมิตสุดเขตแดนสยาม
วัดเทพนิมิตอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายสุดเขตแดนสยามนะใช้คำว่าชี้ช่องแล้วนะชี้ช่องมาทำบุญนะก็คือ
ใช่
GPS ที่วัดเทพนิมิต
สุดเขต
สุดเขตแดนสยามอยู่ที่อำเภอเชียงของจังหวัดเชียงรายนะท่านผู้ชมครับ
สยาม
หรือวัดหลวงพ่อไพบูลย์หรือหลวงปู่ไพบูลย์ใครๆก็จะรู้
วัดหลวงปู่ไพบูลย์นะ ครับผม
แล้ว ท่านเนี่ยจะเก่งในเรื่องนิมิต
อ๋อ
ท่านจะเรื่องในเรื่องตาท่านไม่ได้ว่านะตาทิพย์อ่ะ
โอ้
หลวงพ่อไพบูลย์